กองทัพจีนอาจกำลัง
The Chinese military may be headed for major changes.
เผชิญกับการ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผู้นำทาง
The country's top.
ทหารระดับสูงของประเทศเพิ่งออกกฎระเบียบใหม่ ที่กำหนดเป้าหมายไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับงานทางการเมือง เจ้าหน้าที่เหล่านี้หลายคนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวงในของผู้นำจีนสีจิ้นผิง เพื่อวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวล่าสุดของปักกิ่ง และผลกระทบต่อนโยบายของสหรัฐที่มีต่อจีน เอ็น ที ดี ได้พูดคุยกับนักวิเคราะห์จีนสองคน ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ หนังสือพิมพ์ทหารของจีนได้ตีพิมพ์กฎระเบียบใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเรียกร้องให้บุคลากรทางการเมืองปฏิบัติตามวินัยของพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังประกาศแผนการขจัดอิทธิพลหรือระงับอิทธิพลที่เป็นพิษ ซึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนมักใช้สัญญาณการกวาดล้างภายในครั้งใหญ่ แต่ครั้งนี้มุ่งเน้นไปที่เฉพาะกลุ่มภายในกลไกทางการเมืองของกองทัพจีน
所以现在。
กฎระเบียบใหม่นี้ถือเป็นการกวาดล้างทางการเมืองครั้งใหญ่ โดยมุ่งเป้าไปที่เหมียวหัว และขยายไปถึงการควบคุมของสีจิ้นผิงเหนือเครื่องมือทางการเมืองของกองทัพด้วย
ตั้งแต่ปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่หลายคนกล่าวว่ามีผู้ภักดีต่อสีถูกปลดหรือหายตัวไปจากสายตาสาธารณชน เหมียวหัวเป็นผู้นำทหารระดับสูงของจีนที่สีเป็นผู้เลื่อนตำแหน่งให้ และได้ช่วยแต่งตั้งผู้ภักดีต่อสีจำนวนมากให้เข้าร่วมกองกำลังจีน ตัวเหมียวเองถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อปลายปีที่แล้ว นอกจากเหมียวหัวแล้ว ผู้บัญชาการลำดับสามของกองทัพจีน และเป็นตัวเลือกที่สีวางให้เป็นผู้นำการบุกไต้หวันที่อาจเกิดขึ้น ก็หายไปจากสายตาสาธารณชนเป็นเวลาสี่เดือนแล้วทั้งสองคนมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งในกิจการทางการเมือง ถังจิงหยวนนักวิเคราะห์อาวุโสด้านข่าวจีนกล่าวว่ากฎระเบียบใหม่นี้มุ่งเป้าไปที่กลุ่มได้รับการส่งเสริมจากทั้งสองคน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่รู้จักกันในชื่อก๊กของสี
那么而且这个清洗的范围。
ขอบเขตการกวาดล้างอาจกว้างใหญ่ และอาจเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงจำนวนมากในกองทัพจีน ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในกองทัพเอง และอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองในวงกว้างของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
โจชัว ฟิลิป นักข่าวสายสืบสวนอาวุโสจากสำนักข่าวในเครือของเรา Epoch Times เห็นด้วยกับมุมมองของถัง
The Chinese military.
กองทัพจีนซึ่งมีก๊กคู่แข่งภายใน ดูเหมือนจะกวาดล้างผู้ภักดีต่อสีจิ้นผิงทั้งหมด กฎระเบียบใหม่นี้เปิดทางให้มีการกวาดล้างเพิ่มขึ้นอีก
ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เปลี่ยนจุดเน้นด้านการทหารของสหรัฐไปยังภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยมีจีนเป็นข้อกังวลหลัก แล้วการเปลี่ยนแปลงภายในกองทัพจีนจะส่งผลกระทบต่อแนวทางของวอชิงตันอย่างไร
I would say the Chinese Communist Party.
ผมอยากจะบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นอันตรายต่อโลกภายนอกมากกว่าที่เคยเป็นมา และเหตุผลก็คือแม้เศรษฐกิจจะย่ำแย่ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่องบประมาณของกองทัพปลดปล่อยประชาชน แม้จะมีการแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้น แม้ว่าสีจิ้นผิงจะสูญเสียอำนาจไปบ้าง พวกเขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะทำอะไรที่รุนแรงมากขึ้น ตัวพรรคคอมมิวนิสต์จีนต่างหากที่เป็นปัญหา ไม่ใช่ตัวผู้นำ
รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกวาดล้างอาจปรากฏขึ้น ระหว่างการประชุมสองสภาที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศจีน คาดว่าการประชุมโปลิตบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์จีนใกล้จะจัดขึ้นแล้ว และการประชุมเป่ยไต้เหอ ซึ่งเป็นการประชุมแบบส่วนตัวที่ผู้นำพรรคทั้งรุ่นเก่าและรุ่นปัจจุบันหารือกันในประเด็นสำคัญจะจัดขึ้นในเดือนหน้า